พี่สรุปหนูเป็นน้องรัก number one หรือ number two
น้องรัก number one ของช่องนี้คนนี้นะ
อ่ะ
เอฟ ซี เนี่ยรักมากที่สุดอันดับหนึ่งรองจากก้อยพี่ขอเป็นแบบอะไรอะไรนี่
นอนนอน ทิ้งกูเหรอ
ผมบอกไว้ก่อนแม่งชอบผมนะเว้ย WJMILD อ่ะ
ไม่จริง
เออ
ไม่จริง
มีใจมาตอนนั้นอะนิดนึง
ไม่มี
ตื่นเต้นมาแบบว่าพี่นิกกี้แมวบราวนี่อะไรเงี้ย
หนูไม่หนูไม่รู้ด้วยว่าพี่เป็นดาราคิดว่าเป็นแค่แบบนักร้องแล้วมาเป็นพิธีกรนึกออกปะเขาเป็น บี โอ วาย นี่
ไอ้เมาส์นะไอ้เมาส์ไม่ใช่กู
อ๋ออ๋อ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับผมนัดน้องสาวสุดที่รักนะครับเป็นน้องสาวน่าจะ number one number two ในช่องของผมอะแต่เดี๋ยวนี้เขากลายเป็นไฮโซไปแล้วนะไม่ได้เจอเขาเลยเดี๋ยวนี้เพราะว่าดูในอินสตาแกรมอะไม่ขายชุดว่ายน้ำตัวเองก็จะมีออกงานไฮโซต่างๆแต่วันนี้เขาให้คิวนะครับมาออกช่องผมเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งไปดูซีรีส์สปาร์คใจนายจอมหยิ่งซีซั่นสองมาโอ้โหแล้วน้องสาวเล่นเป็นนางเอก
ดูจริงเปล่า
ดูจริง
ดูจริงเปล่า
ดูจริง
พระเอกชื่ออะไร
ซัน
นางเอกชื่ออะไร
ปิ๊ก
มั่วนางเอกชื่ออันนา
พระเอกคือนายณภัทรนางเอกคือ WJMILD
โอ้โห
รักกันที่เขื่อนไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา พอนี่ดูแล้วอยากเป็นพระเอกว่ะอยากเป็นพระเอก
อะไร ทำไมทำไม
ก็อยากเป็นพระเอกไง
อ๋อพระเอกเขาเป็นยูทูบเบอร์เหมือนพี่นิกกี้
เหมือนกันเลยนะในเรื่องเนี่ยเหมือนกับผมเลยนะ
เป็นยูทูบเบอร์
คือเรื่องนี้เนี่ยทำมาจากชีวิตจริงผมนะ
จริงเหรอ
เอาคุณไม่รู้แล้วว่าผมเป็นคนเสนอเรื่องนี้เอง
เฮ้ย
เอาไม่มีใครบอกคุณเหรอ
เขียนจากชีวิตพี่นิกกี้เหรอ
ไม่มีใครบอกคุณเหรอ
ไม่แล้วเรื่องนี้พระเอกเขาต้องแบบ
ผมมาเป็นคุณเป็นคนไปคุยกับนี่นายที่นี่
จริงเปล่า
แล้วก็เป็นคนเซ็นอนุมัติทำเรื่องนี้แล้วก็เลือกหนูเป็นนางเอก
ตื่นยังตื่นยังพี่สรุปหนูเป็นน้องรัก
ชวนพี่มาเที่ยว
number one หรือ number two
น้องรัก number one ของช่องนี้คนนี้นะ
อ่ะ
เอฟ ซี เนี่ยรักมากที่สุดอันดับหนึ่งรองจากก้อยแค่คนเดียวเท่านั้นแต่ไม่ได้มานานแล้ว
เออ
ทำไมไปไปไหน
ก็พี่ไม่ชวนไงพี่มีแฟนแล้วไง
ไปไหนมา แล้วเดี๋ยวนี้ออกงานเยอะไง
งานอะไร
แต่เหมือนฟันสวยขึ้นนะไปทำอะไรมาวะ
อะไร
ฟันมันขาวขึ้นเหรอ
ก็ทำทำไมอ่ะทำไมทำฟันมาไงทำไม
ฟันสวยขึ้นว่ะ ไปทำวีเนียมา
ใช่ค่ะทำไมคะ
น้องไมค์จ๋าบอก เอฟ ซี หน่อยวันนี้น้องไมค์จะพาพี่นิกกี้เที่ยวที่ไหนจ๊ะ
คือพี่นิกกี้สังเกตเห็นรอบๆไหมนานๆที่จะได้ขึ้นมาสูดบรรยากาศดีๆแบบนี้เห็นไหม
เฮ้ยน้องไมค์นี่พี่เพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าที่เนี่ยสวยขนาดเนี้ย
ใช่อันนี้นะคะก็คือโรงไฟฟ้าลำตะคองนะคะ
ชื่อเต็มๆชื่อว่า
โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนาค่ะแล้วตรงนี้นะคะเราอยู่บนเขายายเที่ยงวิวสวยมากดูอันนี้คือไฮไลท์ของเขาเลยพี่นิกกี้เห็นปะนึกว่าอยู่สวิตเซอร์แลนด์
กังหันลมอันนี้คืออะไรครับคุณไมค์คุณบอก เอฟ ซี สิครับ
กังหันลมอันนี้ที่เราเห็นนะคะเขาเอาไว้สำหรับผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้านะคะซึ่งทำมาจากพลังงานธรรมชาติเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
โอ้โหแล้วนี่คือไฮไลท์เลยใช่ไหม
ไฮไลท์ทุกคนที่มาที่นี่จะต้องถ่ายรูป
คุณนี่พี่เพิ่งรู้เนี่ยว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีให้เช่าแบบรถกอล์ฟ
รถจักรยานก็มี
จักรยานด้วยรถกอล์ฟด้วยแล้วก็มาถ่ายรูปนี่นี่ขนาดแดดเปรี้ยงๆนะเย็นน่ะ
ใช่ เย็น
ไม่ร้อนเลยอ่ะ
คือลมอะเย็นเห็นปะ
เออทำไมเย็นขนาดเนี้ย
คือถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าไม่มีลมอะอาจจะรู้สึกร้อนเพราะว่าแดดแต่อันนี้คือเราจะไม่รู้สึกร้อนเพราะว่ามีลมตลอดเวลา
เออ
สถานที่สวยบรรยากาศดีลืมร้อนเลย
ไม่น้องไม้เอางี้เอางี้งั้นวันนี้พี่ขอเป็นแบบอะไรอะไรนี่
อะไร เฮ้ย นอนนอน ทิ้งกูเหรอ เฮ้ยนอนนอนนอน
นี่ดูความธรรมชาตินะธรรมชาติของที่นี่
ดูดิ ดูดิหนอนหรือตะขาบอ่ะใครมีเศษกระดาษมาอันนึงได้ปะ
ดูหนอนนี่ ออกกล้องอะนะต้องเป็นนางเอกอะนะต้องช่วยชีวิตสัตว์อะนะน้องใหม่
รับหลังก็คือ หนอนตัวเนี้ยโดนเหยียบเลยนี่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 
<laughs> นี่ฮะ นี่นี่นี่ฮะ
นี่เราจะ
สวยและจิตใจดีเป็นไง
เราจะจับมันไปปล่อยมันคือหนอนหรือตะขาบวะ
หนอนอันเนี้ย
น้องขึ้นมาดิ เออ
นี่
นี่นะคะทุกคนนี่นี่เอาไปปล่อยตรงนู้น โอเค
ไม่แต่ตอนนั้นที่มาถ่ายที่นี่คือน้องไม้ต้องมาถ่ายที่นี่
มีหลายที่มากมีอันนี้ใช่ไหมโรงไฟฟ้าลำตะคอง
อ๋อ
มีเขื่อนสิรินธร
อ่า
มีกฟผแม่เมาะ
อ๋อแสดงว่าเป็นซีรีส์ไปถ่ายเน้นของกฟผเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะคือจริงๆอะเขื่อนมีเยอะมากเลยแต่ว่าอันเนี้ยเป็นแบบ location หลักๆที่เราเลือกสำหรับซีรีส์เรื่องนี้อันเนี้ยนอกจากตรงนี้จะเป็นที่เช็คอินถ่ายรูปไฮไลท์สวยๆแล้วเดี๋ยวพาไปดูอีกเยอะเลย
มีอะไรบ้างวันนี้ที่จะพาไป
อ่ะเดี๋ยวปั่นจักรยานไปรอบนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ่ะโอเคเดี๋ยวเก็บภาพนะปัจจัยกับน้องไม้นะเอามา
<laughs> เฮ้ยนึกถึงเรื่องนี้แฟนฉันแฟนฉัน
ไอ้นี่มีแฟนฉันแล้วก็มีเอ่อฟูเฮา
ฟู <laughs> ใครเล่นเป็นพระเอก
เรนไง
ออเรน
Every ชาลาลาลา every we wo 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 every ชาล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 า we we wo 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 every ชาลาลา
ตอนมามานะไม่มีแดดเลย
หน้าหนาวป่ะ
ช่วงที่แบบบ้านเราหนาวหนาวมากๆอ่ะ
เออ
ตอนนั้นประมาณแบบบนเนี้ยยี่สิบเอ็ดองศาแต่ว่าลมนี้คือแบบนายณภัทรหัวหยิกอ่ะหยิกแบบพี่นิกกี้เลยอ่ะ
แต่ลูกน้องน้องไม้เนี่ย
ใช่ไม่น่าเชื่อว่าเด็กกว่าหนูฮะ
ใช่ไหม เออรุ่นน้อง WJMILD นายณภัทรอะ
เฮ้ยทุกคนทุกคนรู้หรือเปล่าว่า
ดับเบิลยู เจไม แม่งแก่นะจริงๆแล้วตอนเนี้ย
แก่แล้วแก่แล้วให้ทายอายุเท่าไหร่
ยี่สิบหก
อุ้ยแก่กว่านั้นอีก
ยี่สิบเจ็ดแล้วเหรอ
เออ
เหรอ
ปีนี้ยี่แปดแล้วเนี่ย
เจอตั้งแต่อายุสิบห้าเจอตั้งแต่ชอบผมมาเมื่อก่อน
เฮ้ยสิบเจ็ด
ผมว่าเมื่อก่อนแม่งชอบผมนะเว้ย WJMILD อะ
ไม่จริง
เออ
ไม่จริง
จีบผมอะ
ไม่จริงทุกคนไม่
ผมเป็นพิธีกรแล้วตอนนั้นอะจีบผมอะแม่งเอาบราวนี่มาให้อะ
ให้ทุกคนเว้ย
มีใจมาตอนนั้นอะนิดนึง
ไม่มี
ตื่นเต้นมาแบบว่าพี่นิกกี้มาเอาบราวนี่อะไรเงี้ย
หนูไม่หนูไม่รู้ด้วยว่าพี่เป็นดารา
เฮ้ย
จริงๆคิดว่าเป็นแค่แบบนักร้องแล้วมาเป็นพิธีกรนึกออกปะเขาเป็น บี โอ วาย นี่
ไอ้เมาส์นะไอ้เมาส์
อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่กู
ทำไมอยู่ดีๆก็แดดแรงขึ้นวะ
เอาไม่แรงได้ไงอะมีพระอาทิตย์สองดวงอะ
คุณนึกแล้วว่าถามเรื่องแดด
โอ้โหไปยืนทำไม ไปยืนทำไมกลางแดดวะกบอย
ทำไมเดี๋ยวนี้ WJMILD ก้าวเหล่าอย่างนี้
เฮ้ยหนูไม่เคยก้าวร้าวปะ
นี่ดีเลยนะปกติเหี้ยกว่านี้ นี่ออกกล้องนะมีลูกค้านะพูดเพราะแล้วนะ
ทำไมตัวมัน firm ขึ้นเยอะเลยแบบยกแข็งแรง
ออก ออกกำลังกายพิลาทิส
หลบหลบมานี่
แข็ง
ดู
หลบ
แรง
หลบมานี่หลบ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 นั่งนั่ง
ดู พี่นิกกี้
มาดิเป็นไงล่ะ
เฮ้ ยเฮ้ย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เฮ้ยส้มเหรอ
เป็นไง WJMILD
ส้มเหรอ
กูเล่นกับณเดชน์เอามาดิพกดิ นี่นี่เป็นไงเป็นไง WJMILD เป็นไง WJMILD
เตรียมแต่งงานเหรอ
ไม่ไม่ไอ้ไอ้นี่เดี๋ยวเล่าเล่าให้ฟัง
คือ
เห็นณเดชน์ฟิตแล้วก็อยากตีซีเป็นไงล่ะ น้องไม้พี่อยากไปผายายเที่ยงอ่ะ
จะบอกว่าถ้าพี่นิกกี้อยากไปผายไอเที่ยงอะจักรยานลงไปไม่ได้นะคะรถกอล์ฟลงไปไม่ได้นะคะรถส่วนตัวลงไปไม่ได้นะคะ
แล้วไปยังไงคะ
นี่ค่ะทนานรถสองแถวนำเที่ยวให้โกบอยซื้อรถสองแถวให้ดิ
เออคุณไม่ต้องซื้อครับคุณไม้ครับ คนละยี่สิบบาทครับ
โอ้นี่ไง
ขึ้นได้แล้วครับตรงนี้ครับ
ใช่แล้วเห็นป่ะเขามีตะลุยกิจกรรมผายไอเที่ยงเลยเขาจะบอกเลยนี่
นี่ต้องนั่งตรงนี้พี่ เพราะไม่งั้นมันจะมืดย้อนแสง
จะได้จะได้
โอ้ยเฮีย
โอ้ยเหี้ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บหรอก
ถ่ายทันป่ะถ่ายไว้ป่ะ
ได้ถ่ายป่ะ
ถ่ายไว้ป่ะ
เฮีย น้องไม้ชีวิตจริงเคยขึ้นสองแถวไหม
โอ้โห บอกเลยปกติไม่นั่งงี้นะคะเกาะยืนค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยพี่อย่างนี้เลย
เมื่อก่อนหนูก็โหดนะอยู่ข้างล่าง
ปากเกร็ดทุกครั้งเวลาไปโรงเรียนอ่ะถ้านั่งไปเท่ต้องต้องมายืนตรงเนี้ยยืนแล้วก็เวลาขึ้นรถเมล์ต้องไปนั่งเบาะหลังสุด
ใช่ ใช่
แล้วพอผ่านเทคนิคอ่ะค่อยเลื่อน
ค่อยเลยเข้าไป
เล่นอยู่ข้างใน
ตอนเลื่อนอยู่ข้างใน
จะบอกว่ารถเมล์เมื่อก่อนเคยนั่งต้องไปเรียนเหมือนกันแล้วจะชอบโดนอีพวกหลังรถเมล์อะแซวเงี้ย
โดนผู้ชายแซวเยอะไหม
ตอนเรียนเยอะ
แล้วโกรธไหมเวลาโดนแบบคนแซวอะไรเงี้ย
เฉยๆ
เพราะตอนเด็กๆน่ารักมากตอนเด็กๆเขาเขามีแก้มพูดจาเพราะยังไม่หยาบมากแต่พอเข้าวงการบันเทิงอะเหมือนมาเจอโลกแบบ
เจอนิกกี้ไง
เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะแทนตัวเองว่าน้องไม้อย่างงู้นอย่างนี้แล้ว
ไม่ทุกวันนี้ก็แทนตัวเองว่าหนูอยู่คือต่อให้หยาบยังไงพูดไอ้ไอ้ยังไงแต่ว่าไม่เคยพูดกูมึงกับพี่นิกกี้
โอ้โหตอแหล ไม้
จริงๆไม่หนูพูดจริงหนูไม่เรียกพี่ว่าพี่แต่หนูเรียกพี่ว่านิกกี้ไง
ไม่เคยเรียกว่าพี่ดีกว่า เรียกว่านิกกี้มึงอย่างนั้นอย่างนี้
เออ ไม่มึงไม่มึง
มึงมึงดูแชทไหม ในไอจีอะไปเจอเขาอยู่กับผู้ใหญ่ที่ห้างผมก็ดีใจอะผมเจอเขาอะเฮ้ยไม้อ้าวพี่นิกกี้ คัดหูด้วยไอ้เหี้ย อ้าวพี่นิกกี้สวัสดีค่ะกูงงเลยกูแบบเอาอีไม้เป็นเหี้ยอะไร
ใครเชื่อพี่นิกกี้เม้นมาเลยว่าเชื่อ
เอากู เป็นคนละคนเลยอะเวลาอยู่กับผู้ใหญ่อะโอ้มึงมึงมือถือมาเนี่ย
เฮ้ย
ผมลง story ว่าอยากตีคืออยากตีก๊อฟอ่าไม่พิมพ์มาเหรอ อันนี้ไม่เอาแรงไป อันนี้ on ไม่ได้ story ผมอะห้องผมรกใช่ไหมอีดอกห้องรกมากที่มาหาผมผมก็บอกว่ารกก็มาช่วยเก็บสิไม่บอกอีหมา นี่เป็นไงล่ะเรียบร้อย WJMILD นี่พี่เคยมาแล้วตรงเนี้ยเออ
จริงป่ะ เคยมาทำอะไรมาทำอะไรที่นี่
โอ๊ย ตอนนั้นมาถ่ายรายการซุปตาพาตะลุยมากับสิงโตน้ำโยกอะ
<laughs> นำโชคเฮ้ยเขาไม่ได้โกหกอ่ะอันนี้เชื่อจะบอกให้พี่นิกกี้เวลาพูดอะไรทุกคนต้องหารครึ่งเนาะ
เออมา
<laughs> เพราะว่าไม่มีอะไรที่แบบว่าออกจากปากพี่นิกกี้มาแล้วดูจะเป็นความจริงได้เลยสักเรื่องเดียวเพราะฉะนั้นเรื่องที่พี่นิกกี้เล่าไปทั้งหมดนะคะเอาแชทใครมาอ่านก็ไม่รู้
โอ้ อันนั้นกูขึ้นแชทนะ เอาไหมล่ะ
อย่า
เพราะว่าตอนถ่ายซีรีส์ก็มาถ่ายที่นี่ใช่ไหม WJMILD ซีนยังไงซีนยังไงตอนนั้น
ใช่คือ คือในเรื่องอ่ะอันเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็น location หลักของพระเอกเขาของไมค์อ่ะจะอยู่กฟผแม่เมาะซะส่วนใหญ่
อ๋อ เสียงแหบป่ะมึงแดกน้ำไหม
<laughs> ชอบแซวกูเรื่องนี้เนาะ
แดกน้ำก่อนนะ งอนอีกแล้วนะงอนอีกแล้วกลัวเสียลุก อะไรยังไง
อันนี้คือ location หลักๆของพระเอกเขาที่เขาจะมาแบบว่าถ่ายรายการที่นี่ก็เนี่ยไอ้รถสองแถวที่เราเพิ่งนั่งมาเมื่อกี้ในฉากก็พระเอกเขานั่งมาด้วย
เออ
กับแก๊งแบบทำยูทูบเบอร์ทีมงานของเขา
แก๊งของนายณภัทรมีใครมั่งอ่ะในเรื่องอ่ะ
มีพี่มดมี
โมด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 ก็เพื่อนน้องไม้
ใช่พี่ม
อ่า
ดแล้วก็มีพี่เมโกะ
อ่าเมโกะก็สวยๆ
ใช่แล้วก็มีเอ่อพี่เต้
อ่า พี่เต้พี่เต้ก็รอๆถูกไหมล่ะ
พี่เต้หล่อๆแหมแหมอีนิกิ
ถูกไหม
รู้เลยว่ามั่ว
<laughs> เนี่ยแล้วก็ตรงนู้นที่เขาไปยิงหนังสติ๊กกันอ่ะ
เขายิงอ่ะสติ๊กทำอะไรกัน
เพื่อปลูกป่า
ปลูกปลาอะไรปลาอะไร
แล้วมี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 ฉากอันนี้ไหมในเรื่องมีฉาก
ม
love love scene กับนายณภัทรไหม
ี
เอาดีๆฮะอะไรทั้งเรื่องเหรอ
ไม่มีอ่ะ เออ
ทำไมอ่ะ
เสียดายเนอะ
เสียไหมทำไมไม่มีอ่ะแบบนายณภัทรเนี่ยถือว่าเป็นสเปคไหม
สเปคเลยตอนที่เขาเข้ามาวงการใหม่ๆอ่ะตอนมาแรกๆแล้วแบบโห ปึ้งหล่อมาก
อืม
หล่อเลย
<laughs> ไม่แต่นายณภัทรเป็นรุ่นน้อง WJMILD นะเว้ยไม่น่าเชื่อนะกูบอยนายณภัทรเพิ่งยี่สิบห้ามั้ง
ใช่ เฮ้ยเขาเด็กเขาเด็กกว่าหนูต้องสองปีสามปีเลยนะ คือเนี่ยดูดิขนาดถ่ายชุดว่ายน้ำอะไรก็ยังไม่ดูโตสักทีนะยังดูเป็นเด็กอยู่พี่นิกกี้ยังมองหนูเป็นเด็กอยู่ปะ
ก็ไม่ล่ะ
<laughs> ไม่เลยเหรอ
ชอบมากเลยอะจริงๆเขาชอบใส่ชุดว่ายน้ำแล้วผมอะชอบไปดู reel อะ reel ในชุดว่ายน้ำเขาอะน่ารัก
คุณคุณกดติดตามมะเนี่ย
ไม่แต่เขาไปดู
สวิมีทำไมไม่ติดตามกด follow เลย
เอฟ ซี ต้องไป follow และอุดหนุนชุดว่ายน้ำน้องไม้นะ
ซื้อให้แฟนก็ได้นะคะ
สวิมมี
ใช่ค่ะ
โอ้โหน่ารักมากเพราะเขาว่าชอบถ่ายกับดับเบิลยู
กับน้องสาว
เจ มีนขายดีไหม
ขายดีมาก
ใช่ไหม
ส่วนใหญ่คือ target ลูกค้าของมายจะชอบแบบชุดว่ายน้ำน่ารักน่ารักอะ
ไม่ดีน่ารักเลยอ่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่าชุดว่ายน้ำน่ารักน่ารักมันแบบไม่ค่อยมีร้านที่แบบทำชุดว่ายน้ำออกมาแนวนี้เยอะส่วนใหญ่จะเป็นเซ็กซี่แบบขยี้ใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เห็นว่าในเรื่องสปาร์คใจก็มีใส่ชุดว่ายน้ำที่นี่เลย
เฮ้ยใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็โยนปลุกป่าค่ะ
<laughs>
ไปดูด้วยนะคะรอด้วยฉากนั้น อุ้ยนี่นี่นี่อันนี้ นี่คือจุดนี่พี่นิกกี้เห็นปะเห็นน้ำตรงนั้นปะตรงที่เราไปกังหันนั้นเมื่อกี้
เอาเหรอนี่นี่คือน้ำที่เราปั่นจักรยานมาเมื่อกี้เหรอ
ใช่ เขาคือเป็นอ่างเก็บน้ำตอนบน
พื้นที่เขามีเท่าไหร่อ่ะ ดับเบิลยู เจ ไอ ที่เนี่ยพื้นที่ของที่นี่มีเท่าไหร่
นับไม่ถ้วนใหญ่มาก
สักประมาณเท่าไหร่ล่ะ
ประมาณเป็นตัวเลขไม่ได้จริงๆ
น่าจะกี่ไร่เยอะไหม ดับเบิลยู เจ ไอ
เยอะเอาเป็นว่าเยอะ
โอ้นี่รู้จริงนะเนี่ย นี่คือรู้จริงนะนะข้อมูลแน่นมากนะไม่แล้วคือพระเอกเขามาทำอะไรตรงนี้
เหมือนเขาก็มาเนี่ยถ่ายเก็บคือเขาจะต้องถ่ายไฮไลท์ของสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์เป็นที่ท่องเที่ยวเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยเห็นปะหน้าผาแบบสวยมา
อ่า อ๋อก็เป็นเป็นจุดที่แบบถ่ายรูปได้หมดเลย
ก ใช่จริงๆเราขึ้นไปตรงนู้นอีกตรงตรงนู้นจะเป็นไฮไลท์
แต่ที่ที่ผาที่ยิงคือตรงนู้น
ใช่
เฮ้ยนี่ขนาดเที่ยงเที่ยงนะคุณบอยอากาศเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะอุ้ยพี่เที่ยงนี้เพิ่งเก้าโมงห้าสิบ
จริงปะ
ไอ้เที่ยเรามาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย กูไม่รู้เวลาเลยอ่ะ
เรามากันเช้ามาก
กูนึกว่าเที่ยง ยังไงจ้าไปเจอไหม
นี่ค่ะทุกคนถึงแล้วค่ะผายายเที่ยงตรงนี้คือจุดพาราโนมา
ขยันพูดภาษาอังกฤษอีเหี้ยแม่
นี่คือจุดพาโนรามาที่สวยที่สุด
ปวดหัวแหละกูว่าจะกินพาราซะแล้ว
ตรงนี้ เจอนิกกี้นี่แหละอยากกินพารา
เป็นยังไงจุดนี้เป็นยังไง
จุดนี้คือสวยมากและนอกจากวิวจะสวยแล้วนะคะเรายังสามารถปลูกป่าลอยฟ้าได้
เออ
และนี่คืออุปกรณ์ที่มาจะมาให้พี่นิกกี้ค่ะ
ไม่น้องไม้แต่ว่าวิวที่เราเห็นเนี่ยตรงนี้คือวิวอะไรมั่งอะน้อง
เอาวิวเขื่อนไงคะ
ไม่วิวเขื่อนแล้วก็จะเห็นเขาเรียกถนนมอเตอร์เวย์ใช่ไหมจ้าน้องไม้
ใช่เนี่ยถนนตรงนี้ไงเป็นมอเตอร์เวย์ลำตะคองนะคะ
อ่าแล้วก็
จุดที่เราอยู่เนี่ยเป็นจุดสำหรับปลูกป่าลอยฟ้าแล้วก็อันเนี้ยที่มาให้พี่นิกกี้ไปอ่ะเป็นอุปกรณ์ในการปลูกป่าลอยฟ้า
คือ
ชุดละยี่สิบบาท
ข้างในคืออะไรครับ ดับเบิลยู เจ เอ็มไอ
ข้างในคือเม็ดมะค่าโมง
นี่แบบนี้นะ
นี
อ่า
่ อุ้ยเขาเหมือนหินเลยอะ
ที่เคยเล่นบ้านตอนเด็กอะที่แบบเอาไปถูแล้วก็มาจี้แขน
ถู
เฮ้ยหรอ
ถูแล้วมันจี้แขนเหรอ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
มันมันจะร้อนเหรอ
มันจะร้อน
อ่ะลองไหม
ใช้เม็ดนี่เหรอลองสิ แป๊บนึง อุ้ยเหี้ย โอ้ร้อน
ไม่เอาไม่เอาห้ามขูดเอาผ่านเกงยีนได้ พี่นิกกี้เราโอ้โหอ่ะร้อน
อุ้ยเบา
เฮ้ย
การสักครู่อะ
นะ ว้าวโคตรไกล
ตรงนี้ไหมอ่ะ
ไม่นู่นไปนู่นแล้วอันต่อไปที่จะพาพี่นิกกี้ไปดูนะคะก็คือศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ลำตะคอง
เป็นยังไงที่นี่
เพราะว่าต้องพาพี่นิกกี้ไปเรียนรู้อะไรที่มันมีสาระบ้างไม่งั้นพี่ก็จะเป็นคนไร้สาระแบบนี้ไปเรื่อยๆ
มันอยู่ตรงไหนของที่นี่มาคุยสิ
เดี๋ยวพาไปเราต้องลงไปข้างล่าง
บอกกับทุกคนหน่อยที่นี่มีพื้นที่เท่าไหร่ ดับเบิลยู เจ เอ็ม ไอ
มีพื้นที่เยอะมาก
พื้นที่ที่นี่นะเขาครอบคลุมกี่จังหวัดนะ
ก็จังหวัดลำตะคองไงเกือบครึ่งของจังหวัด
จังหวัดลำตะคองดูเขาสิ จังหวัดลำตะคอง ดับเบิลยู เจ เอ็ม ไอ
จังหวัดนครราชสีมา
เออมันอยู่ครอบคลุมกี่จังหวัดนะพี่จริงๆจริงๆแล้วอะ จังหวัดเดียวเหรอ
จังหวัดจะเอาสักกี่จังหวัด
ไม่เพราะว่าจริงๆไอ้ตรงนี้มันหรือว่ามันอยู่ใกล้เขาใหญ่เขาอะไรหมดเลยป่ะพี่
ใกล้เขาใหญ่
เขาใหญ่เนี่ยมันคุมกี่จังหวัด
ไม่ไม่ไปไปศูนย์การเรียนรู้เหอะ
สามจังหวัดนะ
ไปศูนย์การเรียนรู้เหอะ ถึงแล้วและนี่ก็คือศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ลำตะคอง
น้องมายเคยมาแล้วในที่นี่ใช่ไหมจ๊ะ
เคยมาค่ะโรงไฟฟ้าลำตะคองของเรานะคะเขามีกังหันเขาทำไมคะ
กังหันมันเป็นยังไงบอกกับคุณผู้ชมสิว่าที่นี่กังหันมันเป็นยังไง
กังหันที่เราไปดูเมื่อกี้เขาผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานธรรมชาติไงเป็นมิตรเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
แล้วมันมีระระ ระบบอะไรนะระบบอะไรนะระบบอะไร
ไฮโดรเจน
นี่
เออ wind ไฮโดรเจนไฮบริด
รู้จริงนะเนี่ย มีกี่โซน
เจ็ดโซนด้วยกันอยากอยากเห็นยังอยากเห็นยังเดี๋ยวพาเข้าไปดู
โอ้โหเดี๋ยว ไปดูนะ
ไปดู
เอาน้องไม้ในฐานะเป็นเจ้าบ้านที่นี่เข้ามาแนะนำหน่อยจ้า
ได้ค่ะ คือเข้ามาเนี่ยเราจะมาเจอตรงนี้เลยนะคะเขาเรียกว่าลานผู้กล้าลำตะคองซึ่งเราจะต้องแบบไปรับแบบว่าบัตรที่ไว้สำหรับทำภารกิจ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เอฟไอ
อาร์ เอฟ ไอดี
ดี
ค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ะ
อ่าชื่อนิดนะ
พี่น
พี่นิ
คะ
ิด
ด
ใช่ค่ะ อันนี้ขอมอบบัตรพิเศษนะคะอาร์
โอ
เอฟ ไอ ดีทำภารกิจเล็กๆน้อยๆที่ศูนย์การเรียนรู้ในวันนี้
้ ทำภารกิจ
เราไปลงทะเบียนกันก่อนดีกว่า
ได้
โอเค
ด้านฝั่งนี้เลยค่
ค่ะ
ตรงไหน
ะ
โอ้
โหไฮเทคจังเลยอะ
ไฮเทคมาก
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราแตะที่บัตรตรงปุ่มสีเทานะคะ
นี่ไง สแกน
เจ๋งจังเลยอะสนุกอะเหมือนได้เล่นเหมือนได้เล่นเล่นเล่นเกมอะ
แค่นี้ก็สนุกเหมือนเล่นเกม นี่เรามีรหัสผู้กล้าแล้ว
อ่ารหัสผู้กล้าแล้ว
เอาไปซื้อหวยก็ได้นะคะ ของไม้สามศูนย์เก้า
ผมสามหนึ่งศูนย์อุ้ยทำดีจังเลยรวยจังเลยอะ
เฮ้ย โคตรดี ดูตกใจจริงเนี่ย
ตกใจจริง
อันนี้ตกใจจริงเนี่ย
เข้าชมฟรีด้วย
ใช่ค่ะ ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ
สุดว่ะ
โหดีจังเลยอะ
ถ้าเป็นคุณเวลาเลือกที่นั่งโรงหนังคุณเลือกตรงไหนคุณพาเราไปนั่งเลย
ถ้าที่นั่งโรงหนังล่ะครับ
ใช่ครับต้องแถว
ถ้าเป็นสมัยเด็กๆก็ชอบนั่งข้างหน้า
เออ แต่ว่าพอโต
เพราะว่ารู้ว่าข้างหลังคนเยอะแต่ว่าวันนี้นั่งคู่กันได้ไหมฮะกับ WJMILD
ได้เลยค่ะ แต่ว่าด้วยมาตรการ New Normal ช่วงโควิดนะคะ อาจจะนั่งสลับที่กันนิดนึงนะคะอาเพียง
อ่ะสลับกันเนาะ อ่ะโอเค
คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยค่ะ
เหมือนเล่นเกมเหมือนไปยูนิเวอร์แซลเลยพี่
จริง
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพยนตร์กันเลยดีกว่านะคะ
มาทุกคนแตะมือกันหน่อย
แต่มือแต่มือ
อ่า อ่า
สวัสดี
เฮ้ย ฐานนี้ฐานต่อไปเป็นอะไรคะ
อันนี้จะเป็นฐานบัญชาการสมดุลพลังงานนะคะ หรือ The
ครับ
อื
Balance นะคะใช่ค่ะ
อืม
เป็นโซนที่
ม
หก ของศูนย์การเรียนรู้ และถือว่าเป็นโซนที่เป็นหนึ่งในกิมมิคของศูนย์การเรียนรู้
หนึ่งในกิมมิค
หนึ่งใน
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ยังกิมมิคไม่พอเหรอ
กิมมิค
ใช่
ได้ไปเราไปดูค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เจมา นำไปสิ
นี่ อันนี้คือเขาจำลองโมเดล
สัดส่วน สัดส่วนการใช้เชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าของโลกอันนี้คือประเทศที่ผลิตไฟฟ้า
อันนี้คืออเมริกาเราจะเห็นภาพใช้ก๊าซธรรมชาติ
คือ เยอะมาก
ใช่ค่ะ อย่างบราซิลเนี่ยก็พลังงานหลักของเขาก็จะเป็นเขื่อนหรือเป็นพลังงานน้ำ
พี่นิกกี้ดูนู่น โมเดลโรงไฟฟ้าจำลอง
ใช่ค่ะ เราไปดูกันว่า
เอามาดูสิ
อันนี้เป็นโมเดลของโรงไฟฟ้าชีวมวลนะคะ
ชีวมวลก็คือพวกแบบธรรมชาติอะไรทั้งหลายใช่
อ่าฮะ
พวกผลิตภัณฑ์เหลือทิ้งทาง
ไหมคะ ปุ๋ย
ครับ
การเกษตรอะไรเงี้ยค่ะ เอามาทำเป็นเชื้อเพลิง
อ๋อทุกอย่างเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงได้หมดเลยอะครับนี่เขาบอกเลยใช่ไหมครับว่าประเทศเราเนี่ยภูมิภาคไหนใช้พลังงานเยอะสุดหรือไงพี่
ไปนะคะ ถูกต้องค่ะ ถ้ามองด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นจอ real time นะจะแทนสถานะการผลิตและส่งจ่ายไฟฟ้าใช่ค่ะ
บอกนะตอนนี้เลยเหรอ โอ้โห
กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยตอนนี้นะคะเขามีความต้องการใช้ไฟฟ้าประมาณ แปดพันสามร้อย เมกะวัตต์
เมกะวัตต์เยอะมากนะ
อ่า
ค่ะ แต่ว่าเราผลิตไฟฟ้าได้เนี่ยผลิตได้ประมาณ สามพัน นะคะ
ไม่พอจ้ะ
ถูกต้องค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อไม่พอเราก็ต้องส่งไฟนะคะมาช่วยกรุงเทพค่ะ อย่างภาคเหนือเนี่ยส่งไฟลงมาช่วยเห็นลูกศรไหมคะอ่า
อ่า
อ๋อลูกศรผู้ส่งมา
ภาค
โหแต่คน
ช่วย
อ่าใช่
น้องไม้ดูดิคนภาคเหนือเขาประหยัดไฟนะเขาใช้ไฟน้อยมากเลยอะเขาไม่เขาไม่เปิดเปิดแอร์เหรอ
เนาะ
ข้างหลังเรายังมีเกมให้เล่นด้วยตอนนี้
มีเกม
ใช่ค่ะเราจะสวมบทบาทเป็นวิศวกรควบคุมโรงไฟฟ้านะคะอ่าแข่งกันด้วย
มาเฮ้ย มาดูสิเอามา
อ้าวมา
อ่าผลิตไฟฟ้าให้พอกับความต้องการใช้อ่าอันนี้จะแข่งกันนะคะสู้ๆนะคะ
เย้
หมดเวลา
ใครชนะ
เดี๋ยวเรามาดูผู้ชนะกันด้านหน้าเลยนะคะด้านหน้าจอนะคะเดี๋ยว winner นะคะ
โอ้โหประจานกันตรงนี้เลยเหรอ
ผู้ชนะได้แก่ WJMILD นะคะ
เมื่อกี้ถือว่าเป็นแบบตัวอย่างลองเล่นแบบพี่เล่นเป็นแล้วไหมล่ะพอเมื่อกี้พี่เป็นแล้วลองทีไหมล่ะ
อ่ะได้มาเลยจริงจังว่ะเรื่องเกมไม่ได้เลยเรื่องเกมไม่ได้เลยคนนี้
อามา จริงจังเลย ไม่ได้ หมดเวลามา
เก่งมากค่ะ
เป็นไง เป็นไงห้าดาวพอกูเล่นเป็นก็แพ้กู
เฮ้ยคุณ คุณมันเทพเกมจริงๆด้วยอ่ะ
เป็นไง อ่ะน้องไม้ชวน เอฟ ซี มาเที่ยวศูนย์การเรียนรู้หน่อยสิ
คือบอกเลยว่าสำหรับใครที่ได้ดูซีรีส์สปาร์คใจนายจอมหยิ่งของพวกเรานะคะแล้วก็ถ้าอยากจะมาตามรอยพวกเรานะคะก็สามารถมาที่นี่ได้คือนอกจากอ่างเก็บน้ำที่มีกังหันลมที่เราไปดูมาแล้วนะคะแล้วก็ยังมีที่นี่ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ลำตะคอง
จ้า ครับ
แล้วก็ที่เราไปปลูกป่าลอยฟ้า
อ่าขายยายเที่ยง
ขายยายเที่ยงนะคะแล้วเดี๋ยวมีอีกที่หนึ่งไฮไลท์เหมือนกัน
อืมอยากไปอยากไป
ว้าวแน่นอน
ไปเลย
unseen
ก่อนอื่นก็ขออนุญาตดีๆต้อนรับนะครับในฐานะที่เป็นผู้รักษาบริเวณหรือผู้ดูแลพื้นที่โรงไฟฟ้านะครับ
ครับ
หนูไปถ่ายที่เขื่อนสิรินธรมาเขามีแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำใหญ่ที่สุดในโลก
อ่า อ่า อ่าแต่ว่าที่นี่ยังไงนะพี่แดง
ที่นี่ก็ใหญ่ที่สุด
โรงไฟฟ้าใต้ดินแห่งเดียวและแห่งแรกของประเทศไทย
และใหญ่ที่สุด
ครับ
แล้วก็ใหญ่ที่สุดใน
ด้วย
ใน
ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ซึ่งเรากำลังจะไป
ที่เมืองใต้พิภพ
โอ้โห แบบแบบน้องไม้ค่าไฟเดือนกี่บาท
แปดพันกว่าบาท
โอ้โหนี่เปลืองมากอยู่กันสามสี่คนนึงอะพี่แดงเท่าไหร่เดือนเท่าไหร่
ที่บ้านมีประมาณเจ็ดคนก็ประมาณสองถึงสามพัน
เจ็ดคนสามพันแล้วสี่คนแปดพัน
วิธีการที่จะประหยัดไฟนะเขาบอกว่ามีอยู่สามอ
ออะไรมั่งครับ
อแรกคือออกแบบก็ต้องออกแบบอุปกรณ์หรือบ้านไฟฟ้าให้ประหยัดพลังงานอที่สองก็คืออุปกรณ์ก็เลือกใช้อุปกรณ์เราจะซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าเข้าบ้านก็ต้องดูฉลาก
ฮะ
แปดไฟเบอร์ห้า
แต่แต่ของเราเนี่ยดูว่าใครโฆษณา
อืม
อสุดท้ายอันนี้สำคัญแล้วก็ปลูกฝัง
ออะไรเอ่ย
อุปนิสัย
ครับ
ต้องรู้จักรักการประหยัดพลังงานปิดเมื่อไม่ใช้เปิดเมื่อจำเป็นที่เรายืนอยู่นี่นะอยู่เหนือพื้นดินสามร้อยห้าสิบเมตร
อ่า อันนี้อยู่ใต้ดินสามร้อยห้าสิบเมตรเหรอ
ถูกต้องครับถูกต้อง
โอ้โห
โอ้ย
นี่น่าจะเป็นการอยู่ใต้ดินที่ลึกที่สุดในชีวิตแล้วมั้ง
ใช่
เราสูบน้ำขึ้นไปไว้ข้างบนที่เราไปดู
ครับ
ค่ะ
มานะครับแล้วเราก็ปล่อยลงมา
อ
อืม
เราก็ปล่อยลงมาเมื่อปั่ดไฟแล้วก็สูบขึ้นไป
า
ครับ
นี่คือหมุนเวียนอย่างแท้จริง
อืม
อืม
ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนนะเหมือนเส้นเลือดโรงไฟฟ้าก็เหมือนหัวใจ
อ๋อ
ปั๊มถามว่าถึงไหมเป็นโครงข่าย
ถูกฉีดไป
อ่า
มันเป็นโครงข่าย
อ๋อแต่ตอนถ่ายซีรีส์ก็คือพวกนายณภัทรก็เข้ามาที่นี่
ใช่นายณภัทรจะได้เข้ามาที่นี่
แต่เราไม่ได้มา
ไม่ได้มานี่ก็โอ้โหตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนซีรีส์
อ๋อตอนที่อยู่แค่อุโมงค์
เฮ้ย แล้วซีรีส์ไม่ได้เข้ามาในนี้ด้วยนะ
มันมาเข้ามาในนี้
รายการ Nickynachat เท่านั้นนะ
เรา วี ไอ พี มาก
เฮ้ย
พวกเราเห็นเครื่องปั่นไฟหรือยัง
อันไหนอันนี้เลยน
อันนู้น
ที่เรายืนอยู่นี่คือเครื่องปั่นไฟ
ตรงนี้อ่ะ
นี่ครับเป็นวงเนี้ยเป็นวงเนี้ยทั้งหมดเนี้ย
อันนี้เหรอคะ อันนี้คือปั่นไฟทั้งหมดเลย
นี่เครื่องปั่นไฟขนาดยักษ์น้ำหนักมากกว่าสามร้อยกว่าตัน
โอ้โห
นะครับมันจะมีกังหันหรือเป็นที่เรียกว่าใบพัดถ้าเราจะปั่นไฟเราก็ปล่อยน้ำจากอ่างพักน้ำด้านบนลงมาผ่านกังหันกังหันก็จะมีแกนขึ้นมาหมุนแกนก็มาต่อผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้า
อืม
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 เครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็จะปั่นไฟออกมาไฟก็จะผ่านสวิตช์ใหญ่ๆก็จะไปตามท่อพวกนี้บน
มันคือกระแสไฟฟ้าใช่ไหมคะที่พัด
ถูกต้องครับเป็นท่อท่อนำไฟฟ้าจะไปที่สถานีไฟฟ้าด้านบนแปลงระบบไฟฟ้าไปให้สายส่งสายส่งก็กระจายไปทั่วประเทศเลย
ครับ
อืม
เก่งจังเลย
ได้ความรู้อ่ะ
งงผมงงไปหมดเลย
โคราชเนี่ยได้ได้ถูกบรรจุว่าเป็นเมืองอีสานที่มีความ unseen ในเรื่องของเมืองใต้พิภพค่ะที่แบบมีในเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นโรงไฟฟ้าท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ
อืม
ก็จะมีทั้งหมดห้า
อืม
ห้าจังหวัดด้วยกันเราก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
ครับ
โอ้เจ๋งมาก
อ๋อ พี่แต่หนึ่งอย่างที่ผมชอบที่สุดเลยเพราะผมเคยมาที่นี่กาแฟที่เนี่ยอร่อยมาก
อ่
อืม
ชื่อร้านอะไรคะ
า
คุณสายชน ทำไมถึงเป็นคุณสายชนน่ะ
ไม่ใช่ชื่อคนนะ
เจ้าของไม่ใช่เจ้าของไหม
อ้าว
คือโรงไฟฟ้าพลังน้ำ
ไม่ใช่ ครับ
อ๋อเขาก็เลยต้องสายช
พลังน้ำก็คือเป็นสายชน
สายชนโอเ
น
นะครับเพราะฉะนั้นกาแฟที่เกิดขึ้นเราก็จะเรียกว่ากาแฟคุณ
ค
คุณสายช
ใช่
สาย
แล้วก็จะ
น
ชน
ทุกเขื่อนก็จะมีร้านกาแฟคุณ
สายช
สายช
เพราะฉะนั้นเรา
น
น
จะไปกินกาแฟที่
คุณสายชน
คุณสายช นไปเลย
เขาเขาเรียกว่าอะไรวะมันจะแบบว่ามันเชิงมันเยอะกว่าผู้ชายอ่ะมันจะจริงจังกว่า
อวดฉลาดเนี่ย
เอออวดฉลาดอ่ะผู้หญิงอ่ะต้องอวดฉลาด
เหรอ
เออ
ก็คนเขามีความรู้ก็พี่ไม่ฉลาดไง
อุ้ย มึงจะบูลลี่นะถ่ายว่าอะไรมึงบูลลี่ไหมนะ
มาอันนี้แบบว่าเล่นเล่นกันโกรธปะ
รักกันเขารักกันไม่เคยกด
โกรธปะ นี่พี่นิกกี้อร่อยไหม
กูกินตั้งนานแล้วเพิ่งมานี่
จะถามไหมว่าอร่อยไหม
อร่อยมากครับน้องไม้
เพราะว่าอันนี้นะคะเป็นกาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะที่แบบชาวบ้านละแวกนี้เขาปลูกเป็นไงเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านละแวกนี้ด้วย
อืม โอ้ยอันนี้ดีเลยอ่ะเพราะว่าที่ผมสั่งนะครับเป็นอเมริกาโน่อย่างที่หนูบอกเลยว่าเมื่อกี้อาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์คือกินไปแล้วเนี่ย
อืม รู้เลยปะ
รู้เลยเพราะตาเนี่ยจะไม่แข็งมาก
เออตาอ่อนตาอ่อน
อ่า อันนี้เป็นกาแฟ drip แล้วก็กาแฟผงคุณสายชนอาราบิก้าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ แล้วแต่ ใช่อันนี้ exclusive มากทุกคนเพราะว่ามีขายแค่ที่สาขานี้นะคะลำตะคองเท่านั้น
โอ้โห อ้าว
สั่งได้นะคะ
นี่นะครับน้องไม้แล้วมันพอจะเป็นไปได้ไหมสมมติแบบว่าถ้ามีลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบได้ไปถ่ายแล้วก็หนูจะได้โปรโมทชุดว่ายน้ำหนูอะ
ไม่ คุณสามารถไปติดตามได้
ผมขึ้นให้ swim โทษน้ำลายไปไหน swim อะ swim swim by ไม้อะ
เราไม่เม่
อะไรนะ
เราไม่เม่
สวิมมีอะสวิมมีขึ้นได้ทั้งรายการเลยไม่เอาออกเลยขึ้นอยู่นั่นอะสวิมมีสวิมมี
เพียงแค่
เพียงแค่ถ้าเกิดหนูแบบใส่แบบให้ เอฟ ซี ดูแต่ว่าไปเกาะไปมาลดีฟไปอะไรเงี้ยได้ไหม ได้ไหมล่ะเพราะสไตล์หนูมันไม่ใช่สไตล์โป๊นะมันเป็นชุดน่ารักนะ
น่ารักน่ารัก
เออน่ารักนะ
เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากดูก็ไปดูได้ใน Facebook นะคะหรือว่า ไอ จี Swim Me นะคะ
อุดหนุนหน่อย ไอ จี นะ
เอ อ
แต่หนูน่าจะเป็นลูกรักโรงไฟฟ้าลำตะคองอะไม
ทำไมคะ
พี่ดูทรงแล้วเนี่ยเขาอาจจะจะทำหนึ่งซีรีส์สิบสามอะเรื่องเนี้ย แล้วเขาก็เป็นลูกรักทุกที่ พี่หน่องอรุโนชาก็รัก
จริงๆ
อ่าแล้วพี่หน่องรู้ไหมว่าชอบเอาของไปให้พี่ ถาโอ้ยโอ้ยตีนะคุณตีผมนะ
ทำร้ายร่างกาย
อ่าทำไมร่างกายนะ
อย่าบ้านะ
คุณไม่ใช่ปารัตนานะคุณมาตบผมทำไม พี่หน่องรู้ไหมว่าคุณชอบเอาของมาให้คุณสถาพรไม่ได้รักษาพงศ์
ไม่
พี่หน่องรู้หรือเปล่า
สวัสดีปีใหม่แล้วก็ไหว้ผู้ใหญ่ทุกคน
อ๋อน่ารักนะน่ารักนี่เป็นเด็กน่ารักอ่านี่เป็นเด็กน่ารักเพราะว่า
เออ ก็เราไปเล่นที่ไหนเราก็ต้องมีแบบปีใหม่ติดไม้ติดมือไปหวัดดีเขา
ใช่ ใช่ นี่คือ นี่คือตัวอย่างที่ดีน่ารักเพราะว่าเขาเนี่ยถือว่าเขาอยู่บอร์ดคล้ายกันจริงแต่ว่าที่ใหม่เขารับละครเขาก็ไม่ลืมบุญคุณเขาก็ไปไหว้นี่คือน่ารักมากก็จะได้อยู่ได้ทุกช่อง
ใช่
แต่หนูฝากหน่อยสำหรับ เอฟ ซี ใครที่อยากไปดูย้อนหลังเรื่องนี้สปาร์คใจนายจอมหยิ่ง
ค่ะ ก็ดูได้นะคะย้อนหลังทาง วี ที วี นะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดใครนะครับอยากมาตามรอยซีรีส์นะครับสปาร์คใจนายจอมหยิ่งซีซั่นสองนะครับก็มาที่นี่เลยที่ไหนจ้าน้องไม้จ๋า
ที่โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนานะคะจังหวัดนครราชสีมา
นี
มาที่นี่ก็จะได้สถานที่สวยๆนะคะได้รูปภาพกับวิวสวยๆกลับไปแน่นอน
่ อ่า ชอบทีมงานคุณจังเลยอ่ะ
ทำไมคะ
พอคุณพูดถูกนะเขาก็จะแบบว่า
ใช่
เก่งมากแมนยูกับลิเวอร์พูลจะมาไทยจะไปดูไหมนันเจไม
แน่นอนค่ะเท่าไหร่ก็จ่าย
ไปดูพี่ไหมล่ะ
ซื้อตั๋วให้ปะล่ะ
ถ้าถ่ายยูทูบมาซื้อให้
ได้
อ่ะ
สองหมื่น
ได้
ตั๋วสองหมื่นนะ
ได้ จับมืออ่าโอเค
ต่างหาก
โอ้ยอิงเรื่องเยอะมากเลยอะ อิงเรื่องเยอะมากเลยอะไม้อ่ะฝากช่องตัวเองด้วย
โอเคค่ะไมค์ก็ฝากผลงานไมค์ตอนนี้นะคะก็จะมีสปาร์คใจนายจอมหยิ่งซีซั่นสองนะคะแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยน่าจะได้ดูละครทางช่องสามสายลับลิปกลอสหรือว่าใครที่คิดถึงนะคะก็ฝากไปตามนะคะใน
อืม
ไอ จี นะคะแล้วก็ YouTube WJMILD ค่ะ
อ่าแล้วถ้าเกิดน้องมายอยากถ่ายคอนเทนต์กับพี่ก็บอกนะเพราะคุณซื้อรถใหม่เดี๋ยวคุณยังไม่โชว์ เอฟซีเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้ซื้อใครบอกซื้อ
ก็พอสคุณคุณโชว์ยังซื้อพอสมาไม่ยอมโชว์ เร็วเลยเอาไหมเลย
โชว์ทำไม
ก็ช่องช่องหนูไงเอาเอารถใหม่มารับพี่ได้ไหมล่ะ
ไม่ช่องหนูเดี๋ยวหนูไปบุกบ้านพี่นิกกี้เราเราสัญญากันว่าไง
อ่าได้ เพราะ ผมสัญญาน้องมายแล้วว่าถ้าเกิดบ้านผมเสร็จอะช่องที่จะมาถ่ายนอกจากช่องผมช่องแรกคือช่อง
ว่า
WJMILD พี่จะเปิดบ้านให้
เป็นพยานให้นะ
เพราะว่าตอนที่เขาสร้างบ้านเสร็จอะเขาก็ให้ผมไปคนแรกเหมือนกันผู้ชายคนแรก
แล้วก็เป็นคนเดียวด้วย
ที่ได้ขึ้นห้องเขาเขาก็ให้คนเดียวแล้วเพราะว่าผมไปคนพิมพ์ด่าเยอะว่าผมทะลึ่งเขา ไม่ให้ใครไปละนะโอเคเดี๋ยวบ้านเสร็จเดี๋ยวบอก
โอเค ดีล
โอเคจัดไปเดี๋ยวกินข้าวกันนะครับ